สวัสดีครับ เจมาโตะกลับมาแล้วนะครับ กลับมาวันนี้ไม่ได้มียูนิคอร์นมาแล้ว จบนะครับ กิจกรรมยูนิคอร์นทั้งหมด เรียกว่า เปิดจำหน่ายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีแล้วนะ ใครที่ จะรอของอื่นยูนิคอร์นยูนิคอร์นช่วงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ถ้ามีก็คือต้องเป็นรอแบบ เวอร์ชันหน้าแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ไม่มีนะใครที่ยังอยากได้กิจกรรมหรือว่าของที่เป็นยูนิคอร์นอยู่เนี่ย ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ ลองดูตรง เอฟ เอฟ Mall นะครับ มีหมัด มีชุดผู้หญิง มีหน้ากากนะครับ มีคาตานะนะครับ มีหมวก มีชุดผู้ชาย มีรองเท้า เอ่อ แล้วก็มี หมดแล้ว นะครับ กี่ชิ้นวะ หมัด ชุดผู้หญิง หน้ากากนะครับ หมวก รองเท้า ชุดผู้ชาย แล้วก็คาตานะนะ ก็มีทั้งหมดเจ็ดอย่างด้วยกัน สำหรับตัว เซตยูนิคอร์นนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าช่วงนี้มันจะมีอะไรมาขายน้องเข้าไปดูที่ซ้ายบนนะครับ กดเข้าไปเนี่ย มันจะมีไอเทมที่แบบมาขายช่วงนี้นะครับ ให้ดูเลย กดเข้ามาที่เดียวเห็นหมดเลยนะครับ บางทีเราแบบเข้าไปกดในตัวแบบ Lucky Royale เงี้ย มันก็เห็นเฉพาะของที่มันใน Lucky Royale ถูกปะ มันจะไม่เห็นของที่แบบ เอ้ย บางทีมันอยู่ในร้านค้านะ เช่นแบบอันเนี้ย นะ ของในร้านค้า เนี่ย พวก เอ่อ อะไรวะ เอ้า กดผิด ทรงผม ไหนอะ ผม หมวกอะไรเงี้ยที่อยู่ในร้านค้า นะ ก็อาจทำให้น้องอดได้นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ยังเหมือนยังไม่ซื้อ นั่นไงไม่ซื้อจริงด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปดูตรงอันนี้ กันด้วย ใช้เกียร์แรกอะ อ๋อ เกียร์แรก แปดสิบอะ ขอแป๊บนะ ลืมไปว่ายังไม่ซื้อ ออกมา โอ้สามสิบแล้ว โอ้สี่สิบกว่าแล้วสี่เจ็ดแล้ว เอาได้เลยเหรอ อ๋อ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 ในท่านี้ สี่เจ็ดห้าสิบสี่กดไปสี่รอบ หกสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ เกินละ แปดสิบหก เจ็ดรอบกดไปแค่เจ็ดรอบเอง ห้าร้อยกว่าเพชรร้อยเพชร แรกก่อน ไปยังไม่มี อืม รีวิวต่อได้ นะ กลับมาที่ ของช่วงนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับยูนิคอร์นนะครับกีโมไปเยอะแยะเกี่ยวกับยูนิคอร์นไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะของที่กลับมาเนี่ยมันจะเป็นปืนแบบอัปเกรดนะครับ นะ น่าเป็นปืนอัปเกรดอันที่ หกมั้ง ใช่ไหม นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่อันที่หกนะครับสำหรับตัว ยู เอ็ม พี Booyah Day ของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ก็ มีปืนอัปเกรดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า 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 ตัวนะครับ เป็นปืนอัปเกรดเวอร์ชันเก่าเนี่ย สิบสาม ตัว แล้วก็เป็นปืนอัปเกรดแบบใหม่ สอง ตัวนะครับ นี่ก็คือแมงงอดกับตัวแทร็ปนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็น UMP นะครับ Booyah Day นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็โอ้ยาวนานเหลือเกินสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นปืน UMP ที่ stat ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะชอบใช้อีกตัวหนึ่งมากกว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ รอบนี้กลับมาแบบไหนกลับมาในตู้สุ่ม แปดทีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งราคาหมดตู้ก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นที่ เก้า เพชร สิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า นะครับ หมดตู้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร ก็น่าจะถูกกว่ารอบที่แล้วประมาณ สิบ เพชรนะครับนะก็ช่วงนี้ตู้สุ่มก็ราคาประมาณแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกตู้มันจะราคา หนึ่งห้าเจ็ดสอง เพชรนะครับ บางทีแบบคนแบบงอแงทำไมตู้นี้แพงกว่าพี่ทำไมตู้นี้ถูกกว่าพี่ไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วแต่ตู้ อย่างตู้นี้ก็คือหมดตู้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร มาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เก็บตังค์ไป อยู่ตั้งแต่วันที่ ห้า เดือนสิงหาไปจนถึงวันที่ สาม กันยานะครับเหลือๆมีเวลาเก็บเงิน แต่ถ้าเกิดอยากได้อย่างอื่นก่อนก็ไปซื้ออย่างอื่นนะครับ แล้วค่อยกลับมาซื้ออันนี้ก็ได้ โอเค มาดู stat กันดีกว่าของอ่าของ UMP Booyah Day นะครับว่าบวกอะไรกันบ้าง ที่เลเวลหนึ่งนะครับ น้องจะได้โมเดลใหม่เป็นตัวนี้ แล้วก็มี stat หรือว่าสถานะใหม่นะครับ ที่บวก damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วในการ reload สอง ต่อมาที่เลเวลสองนะครับ น้องจะได้แถบชื่อตอนสังหารดูข้างบนเห็นปะนี่เป็นแบบเป็นแสงๆ แล้วก็ stat จะดีขึ้นนะครับ ก็คือความเร็วในการ reload เนี้ยจากลดสองเหลือลดหนึ่งนั่นเอง ที่เลเวลสามได้โมเดลใหม่ ได้เท่อย่างเดียวนะครับ อันนี้เลเวลสี่ได้สองอย่างนะครับ อันแรกคือเอฟเฟกตอนยิงโดนศัตรูก็จะเป็นขึ้นแบบเหมือนกะโหลกที่ศัตรูนะครับ แล้วก็สถานะที่จะทำให้ตัวนี้เป็นปืนที่แบบติด top top stat ของ UMP ตัวนี้ก็บวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วในการ reload นะครับส่วนที่เลเวลห้าได้เอฟเฟกตอนสังหาร ก็คือตอนที่เรายิงศัตรูตายเนี่ยมันจะแบบเหมือนเป็นกางเขนไฟขึ้นมา ส่งศัตรูสู่นรกนะประมาณนั้น และเอฟเฟกตอนยิงอยู่ที่ปากปืนนะครับ อันนี้จะโผล่ที่ปากปืนเอฟเฟกปะทะเนี่ยคือจะโผล่ที่ตัวศัตรูเอฟเฟกยิงจะโผล่ที่ปากปืนของเรานะครับ ส่วนเลเวลหกนะครับ อันนี้จะได้เป็นโมเดลใหม่นะได้เท่อีกแล้ว นี่จะเท่ขึ้นเลเวลหนึ่งเลเวลสามเลเวลหกแล้วก็ปลดล็อก ability ใหม่นะครับ คือตัวเนี้ยอ่า ability จะต่างกับตัวอื่นนิดนึงนะครับ มันต้องใช้เวลาในการสะสม ability ถ้าเกิดเราถือตัวปืน UMP Booyah Day เนี่ยเกิน หนึ่งร้อย วินะครับ มันจะทำให้ damage เนี่ยเพิ่มขึ้น ซึ่งตัวนี้มันนับรวมนะ สมมุติว่าเราเป็น สี่ สี่ เรามี UMP อยู่เกมที่ สอง แล้วก็ถือไปเรื่อยเกิน ร้อย วิ จนเกมที่ สาม ออกมาเนี่ยอ่า damage ก็ยังบวกอยู่นะครับ ก็ ถือว่าไม่ยากนะครับในการแค่เก็บ UMP มาแล้วก็รอประมาณแบบนาทีกว่าๆเท่านั้นเองก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการที่มันบอกว่า damage บวกสองอัตราการยิงบวกหนึ่งเนี้ย damage มันจะบวกมากกว่าสองนะเพราะมันมีเรียก passive ability นะตัวนี้ด้วย ส่วนเลเวลเจ็ดได้สองอย่างอันแรกคือความเท่เหมือนเดิมนะครับเพิ่มปีกเพิ่มอะไรออกมามีปีกมีมงกุฎมีไฟที่มากขึ้นตัวนี้ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นท่าพิเศษ เป็นท่าเหมือนเล่นบาสนะใช่ปะเอาไม่ใช่ท่าเล่นบาสอีกอันหนึ่ง นี่ เสกบอลกลมๆมาจับแล้วก็ผสมกับปืนตุ่ม นะประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนอ่า UMP อีกอันนึง ที่ คนอาจจะมาแบบนิยมเล่นกันนะครับก็คือตัวนี้ นี่นะครับ ตัว Gator Paper Cut นะตัว K นะครับไอ้ K นั่นเองบวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองลดความเร็วในการ reload หนึ่งนะครับ ก็ต่างกันนิดนึงอันนี้ damage สองอัตราหนึ่งอันนี้ damage หนึ่งอัตราสองแต่ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่า damage มันจะมากกว่าสองถ้าเราทำให้ passive ability มันทำงานได้นะครับใครที่ชอบแบบยิงเร็วๆก็อาจจะต้องรอตัวนี้วนกลับมาขายนะครับแต่ใครที่แบบว่าอยากได้ตัวเทพๆนะครับยิงแรงๆก็ตัวนี้ก็มาแล้วนะ อีกตัวหนึ่งสำหรับขายแบบ งบงบจำกัดหน่อยก็จะมีตัวนี้นะครับเกอิชาที่ก็มีแจกกล่องเรื่อยๆนะครับแล้วก็ stat ค่อนข้างดีด้วยนะครับใครที่เล่นกิจกรรมเนี่ยก็อาจจะมีแบบสะสมกล่องไปบ้างแล้วนะครบร้อยวันก็เป็นถาวรนะครับปืนตอนนี้ จบนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย